สวัสดีค่ะวันนี้มาทำงานกลุ่มของวิชาความสุขและงานอดิเรกในหัวข้อการทำอาหาร เราก็จะมาทำแกงกะหรี่สูตรคุณชิบุกิกันนะคะ ดูกันเลยค่ะวู้ นี่นะคะจบลงไปแล้วกับการทำแกงกะหรี่สูตรคุณชิบุกิของกลุ่มเรา ก็ถ้าผลตอบรับดีก็จะมีคลิปหน้าให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบาย